ใจที่มีให้โรงเรียนอนุบาล Chaowdee นะคะ ก็คงจะเป็นในเรื่องของการบริหารงานของท่านผู้บริหารรวมไปถึง การจัดการเรียนการสอนของทางโรงเรียนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงท่านอาจารย์ ท่านคุณครูทุกท่านที่อยู่ในโรงเรียน ให้ความทุ่มเท ให้ความรักความเอาใจใส่กับลูก แล้วก็เด็กๆทุกคนเป็นอย่างดีนะคะ จะสังเกตได้ว่าท่านผู้บริหารเองเนี่ยทั้งท่านอาจารย์ใหญ่เอง ทั้งท่านอาจารย์วินัยเองเนี่ยนะคะ ให้ความทุ่มเทมาก ปกติแล้วจะไม่ค่อยเห็นโรงเรียนไหนอะค่ะที่ผู้บริหารลงมาเล่นกับเด็กๆตอนเช้า แล้วก็ มีความสนใจกับเด็ก สนใจในรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆของเด็กเนี่ยค่อนข้างมาก รวมไปถึงการดูแลเอาใจใส่ความรู้สึก ความต้องการของผู้ปกครองทุกๆท่านด้วย อันนี้เป็นความประทับใจว่าทำให้ลูกเนี่ยอยากจะไปโรงเรียนทุกๆวัน ไม่มีวันไหนที่เขาไม่อยากจะไปโรงเรียนเลยค่ะ